พาเพื่อนๆมาดูแอปเปิลสีแดง เขาจะเหลือแต่ลูกแข็งแรงลูกที่หนอนกินเขาจะร่วงไปหมดแล้ว ต้นนี้ปลูกสองปีแล้ว รสชาติจะออกหวาน หวานนำแล้วก็เปรี้ยวตาม อร่อย ส่วนมากต้นพันธุ์เมืองหนาวนี่จะเป็นพันธุ์เสียบยอดมากกว่าน่ะ โคนพันธุ์อื่นแล้วก็ต้นที่เอามาเสียบยอดเนี่ยจะเป็นพันธุ์ดี เหมือนทุเรียนบ้านเราอะเนาะ เอาพันธุ์ดีมาเสียบเสียบยอดแล้วก็เอาโคนนี่จะเอาพันธุ์ป่าที่ทน ลูกสาวลูกสาว <laughs> ลูกไม่ค่อยดกเท่าไหร่ สวยเลยเนาะ ลูกเขาจะเป็นแบบแป้นๆ ใส่ปุ๋ยไปอยู่สองทีปุ๋ยน้ำตาล ไม่ได้ฉีดยาอะไรธรรมชาติ ส่วนมากแมลงวันทองนะเหมือนบ้านเราเลยเขามาเจาะ อันนี้ก็เจาะ แมลงวันทองเจาะ แล้วก็ต้นนี้ก็สีแดง เพิ่งซื้อมาปีนี้ หน้าร้อนก็แห้งแล้งเหมือนกันรัสเซีย แล้วก็จะมีพันธุ์ พันธุ์นี้ นี่พันธุ์ผิวสีเขียว อันนี้เนื้อแข็งมาก ไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่ โอ้ลูกเล็กเลยไม่ค่อยได้กินน้ำ <laughs> ไม่ได้ฉีดยาเนาะแมลงวันทองกินหมดเลย หนอน อันนี้ต้นนี้ก็อร่อย ผิวก็จะแบบกึ่งเขียวกึ่งแดงหน่อย เนื้อแน่นอร่อยอันนี้เนื้อกรอบ สงสัยพรุ่งนี้จะได้รดน้ำอีกแล้วใบหงิกเลย <laughs> มีลูกไงกินน้ำ อันที่หนอนกินก็จะร่วงไป ไม่มีน้ำไปเลี้ยงขั้วแห้งเหมือนกันแห้งเหมือนบ้านเรา ขนาดแค่แค่แค่หนึ่งไร่เองนะ ปัญหาหลักคือเราต้องตัดหญ้าน่ะ มันเหนื่อยต้องตัดหญ้า เพราะว่ามันร้อน อันนี้หญ้ากิ่งอะไรที่ตัดมาสุ่มๆไว้ก่อน รอดูว่าเขาจะย่อยสลายง่ายไหม ตรงนี้นี่สองปีแล้วนะอยู่ตรงนี้ เอามาถมถม นี่ก็แอปเปิลเขียว แอปเปิลเขียว ปีนี้ <laughs> ปีนี้ไม่ได้กินเชอร์รี่เลย เพราะว่าต้นใหญ่ๆเขาตายหมด เกือบสิบปีต้นเขาตาย ซื้อมาปลูกใหม่ ซื้อมาปลูกใหม่อยู่ สี่ต้นตายไปต้นหนึ่ง พันธุ์นี้ก็พันธุ์อร่อย เนื้อที่จำกัดเราต้องหาซื้อพันธุ์ที่อร่อย อันนี้ก็แตกเลย ไม่รู้ว่าหนอนหรือว่านกมาเจาะ เราต้องหาซื้อพันธุ์ที่อร่อยมาปลูก ปีนี้ผลไม้ไม่ค่อยดก เพราะว่าช่วงที่ผลไม้กำลังออกดอก หิมะตกลงมาดอกเขาก็เลยร่วงตายหมดเลยนี่คือต้นลูกพลับนะ นี่ก็ลูกพลับ ต้นแม่โตขึ้นมานั่นเขาตายไปแล้ววันนี้เขางอกขึ้นมาใหม่โอ้โห ลูกพลับนี่ก็สี่ปีแล้วเนาะ สงสัยพื้นที่นี้ไม่ไม่เหมาะกับเขา อันนี้ก็ต้นพลัม ปีนี้ไม่ได้กินลูกเลย <laughs> หิมะ หิมะ หิมะหลง หิมะหลง